โอ้พูดกันเนอะแต่ว่าอยากหนาใหญ่ยืนหันนั่น
แหลมแหลมแหลม
บ่เอาแหลมเกือมาเกือมา โอ้ยคำแอวซ้ำ
เอ้ยเนาะ
เอาบ่เอาบ่หมักแปดตอง
กินนี่เจ้าเสียวะ
เมื่อกี้ก็เสียแล้วเนาะเป็นน้ำเจ้านะเจ้ายืนทางหลังค่อยเห็นหยัง
ค่อยก็จะเบิ่ง
กันซวยย้อนเจ้าดึงยืนอยู่ทางหลังค่อยนี่นะ
ค่อยเป็นโค้ดนะ โค้ดดีนะ บางอย่างค่อยยืนข้างหลังนะ
เจ้าอย่าปากเด้อยืนอยู่ทางหลังเด้อ
เด้เขาก็มีมาเก็ตเด้
ฆ่าโลเลนี่นะ
ตีไปได้ไหม
ตีเลยได้ฆ่าเลยเด้
เอาสิฆ่าไผ เออเจ้าเก็บมาเป็น37แล้วตอนเนาะ37 21ได้เนาะ
ป้ามันจะได้เห็นไพ่
เสื้อค่อยแล้วนะโอ้ย ระดับค่อยเป็นโค้ดเลย เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาตีว่าแม่มักดำมานะ โอ้
อย่าปาก
มักดำเกลือเออ
ค่อยบ่อยากตีมักดำเกินมันไพ่ไง
ไม่ลายกินมาแล้วมัน
มัก
เมา
สี่คือ จะปากไหม
เอามักสามคือบุตรีออก
นั่น เพิ่นก็รู้ว่าค่อยมีมักสาม
จิ้มในแม่เจ้าก็ได้โอ้ยหมกหก ตีออกเลยแม่
ข้าผัวกูได้เนาะ
เฮ้ย
กูมีบักโคกกะไล่กูตีมัก
เจ้าก็เวลาจิ้มขึ้นมาแล้วก็มาเฮ็ดจิ้มจิ้มพวกคืออันนี้ป้ามาก็เปิดโลดโอ้ยคือผีบ้านี่เนาะจิ้ม
เจ้าจะปาก
เจ้าเสื้อค่อยนี่นะโคตรดีนะโอ้ยเนาะ
บรรยากาศพอดีเลย
นี่
ไปบอกแล้วนะจิ้มจิ้มให้มันคือดึงเวลาไว้
ดึงเวลาอย่างแล้วเจ้าก็บอกให้ยังอยู่ทางหลังนี่ฮะ
เสื้อรถนะค่อยพาลิ้นนะโอ้ยเนาะ
ค่อยลิ้นไพ่เจ้าจะมายืนอยู่ทางหลังค่อยแม่รัก
ค่อยสิจับมานี่นะ
บอกเขาตีมากนั่นบอกเขาตีมากนี่อยู่
เท่าเดิมล่ะ
4,000หมด
โอ้ยเท่านั้นหนึ่งมาค่อยจับบัดนี่นะ ยายมาค่อยตัดกันเลยตัวบอก
ขึ้นของง่ายเนี่ยวันเสร็จเนี่ย
มา
ต้องขึ้นอะไร
มาค่อยลองจับจากบ้านดู เสื้อหิงเนาะ เบิ้งค่อยลองกินเบิ้ง จิ้มไพ่น่ะเนาะ
จิ้มในนั้นพอดีเขาวันไปร้อยหอบแล้ว
โอ้ยไปก็ไปได้ไหมบ่ท่าค่อยลิ้นได้อ่ะ
ปุ่นเพิ่นจนกินละ
สีบิด
ไม่อยากกินแล้ว
สิบถึงสี่
โอ้จะมากินเอาแท้ว่าเนาะ
นี่ อย่างเงินอีกแล้วนี่นะ
นี่
เป็นน้ำเจ้านี่แหละยืนอยู่ทางหลังเขาบอกว่าเวลาเขาเล่นไพ่อย่ามายืนอยู่ทางหลัง
กินข้างก็ได้สินะ
เขาก็บ่ได้กินจนเราบอก
บอยอ้อยเต็มเลยเจ้าภาษา
ผิดกันละทั้งนั้น
เออมันหักได้นะ เออ
เอาฉันเจ้ามาเล่นบ่สัน
เออค่อยกับเบิ้งแล้วมีได้มีเสียเนาะ
หมด
เงินกินกันความสัมพันธ์นั่นคือเก้าเด้อ
เอา บ่ให้ขาดปุดเด้ คือเก่าเด้
อย่าให้กัน อย่าให้กันนะ นี่กินเบียร์หมดแล้ว
นั่งอยู่ดีๆ อ้อย กูยังใจให้หัวกู
ค่อยจิ้ม ค่อยจิ้มอีกบาดหนึ่ง
เนี่ยมันยังมาวุ่นวายกูอยู่นี่อ้อย
ติดรถเจ้านะ ติดรถ
สูกินเบียร์แล้วสูกินดี
ๆ โอ้ย อย่าล้ำพี่ อย่าล้ำ
เริ่มใจให้
โอ้ เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงมาโลด
มึงจะได้กินข้าวแลงอยู่บ่น้องบักขัว เอา เอายาจิ้มเนาะ เอา เพิ่นจะเด้ เพิ่นกินอีกละ
แม่นหยัง
แข้งมัน
เอาสีเดียวบาดนี่ สีเดียว
โอ้
ยพี่ สีดำคือกันเด้
กูตกใจ
โอ้ ตาย
เสียอีกแล้ว
มึงอยู่ดีๆ บักอ้อย กูเริ่มใจให้เลยเด้
อย่าเย้ยแม่
เหงื่อเริ่มสั่นเลย
เงินกูมึงหมดเลยนี่
เสียเท่าไหร่
เสียหลายตัวบอก
โอ้ เสียตลอดเนาะ อันคือบ่ลิ้นใบเดียว ผู้ใดเยอะแล้วกินเอาโลด อันนี้ลิ้นหลายใบแล้วว่าอันวางกินจังซี่นะ ลิ้นใบเดียวเอา ผู้ใดเยอะแล้วกินโลดนะ
กูนางเงินจนยังเหลือเท่านี้นึง
เออ ค่อย
เจ้าอย่าปาก เจ้าอยู่ซื่อๆ
แล้วเจ้าจับ
ห้ามจับ
เห็นแล้วมักแอดหั่นนะ
นั้น นั้น
เบียร์ตัวนี้เย็นขนาด
จะได้ฆ่าผัวกู
ซองเกินนะมีนายนะ
ตาดีนะ
เออ 9 ใส่ 5 ไป 4 แต้มตัวนี้
ว่ามันสะบอ
ว่านี่มื้อนี้กูบ่ได้มา กูมื้อนี้ใส่หัวกูเนาะ
เยี่ยมมันไว้เบิดละ หา
เออ เด้บ่ทันวางกิน เออ ได้
บัดได้
เข้าใจ
มาก็ได้กินข้าวกับบ่ซื้อ
ซองเกลือก็
สามแก้วแล้วสูคือว่ากินหนีจากกูแล้วมื้อนี้กูบ่มา กูกินแล้ว
เออ
กูมามื้อนี้
ห้ามปาก ค่อยไปเอง
เกลือกันนะ ยังเห็นมัน
เจ้าห้ามปาก
อ้ายลงเลย เว้นแต่เศร้า
โอ้ย กูก็เลยขึ้นมาบอกไว้ไว้ว่าติ
ยามเก่าเหี่ยวกามได้เพิ่นว่าน่ะเนาะ
เบียร์สองลัง
ตาลักได้ตาไวเสียได้เพิ่นว่า
บ่อยากมา
อันมึงยืนอยู่ซื่อๆ มึงสิตายวะ บ่
แม่เข้าจวนเขาเจ้าทิมมานะเนาะ จิ้มเอา โอ้ เก้าเกลือ เออ เก้าโล เอาผิด
นี่แม่นหาเครื่องขายอย่างเดียวเด้อมื้อนี้
โอ้ย กูจะได้เซาละ ลิ้นไพ่นี่ บ่ได้กินดอกเป็นแนวนี้
ก็เซาก็เซาตัว แล้วพวกกุ้มมาแห่งยุ
นั้น นั้น
ว่าค่อยลิ้นค่อยบอกเขา
ไปนะแม่บ่เคยไปจักเทื่อ
เอ๊ะ เสียอีก
แต่คน
มึงสิไปบ่ เจ้าไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำหมู่น่ะไปแม่ มายืนอีหยังอยู่นี่ ไปเสียเงินเนี่ย เห็นบ่นี่ เสียทุกตาทุกตา
เออ ก็มีได้มีเสีย คันค่อยอยู่เป็นโค้ช
เจ้าไปไกล
เจ้าสิย้านหยังเนาะ เสีย
ไปไกล ไปไกล
4,000 บ่ให้ค่อย หน้าค่อยบอกกุ้มเขามาเอาโลดแหละ เบิ่งโลด
รีบไปนะ โอ้ย ไปนึ่งข้าวนะ เสียเงินนี่นะ
มันกินเบียร์บ่แซ่บนี่นะ
มึง
ให้กันยังก่อน
มึงอยู่ซื่อแค่มึงนางบอกอ้อย เริ่มตีกับผัวมึงมาตีกับมึงอีกบอก โอ้ กูละสูนให้มันเด้เนาะ มันมาวุ่นวายตายเกิดกับกูนี่ ตามกูลิ้นไพ่ลิ้นเบอร์นี่ บ่ค่อยนี่คือกัน
เอาอีไดนี่น่ะ เออ
เว้นบอกกูลิ้นไพ่เสียน กินเบียร์ซื่อๆ กันยังได้ปากมาเว้ากับกู
มันกินบ่แซ่บ
กินบ่แซ่บก็เรื่องของสูแล้วแม่ กูก็ลิ้นแซ่บ
ให้กันอยู่ โอ้ย ตายแล้ว แบบนี้น่ะ
กูจะเอาบักน้องนี่อีกกูนึ่งบ่นี่
โอ้ย โดดกำแพงลงมาโลด
กูยังใจให้ให้ผัวกูอยู่ กูยังเสียเงินนี่
โอ้ ตาย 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 บอกแล้วว่าได้ระยะยาม เสียอย่าวือ บ่ได้เจ้าน่ะ
ระวัง ระวัง
อย่าโวย เมาแล้วนะนี่
กูก็เสียเงินนี่นี่
โอ้
โอ้
พวกขี้เหล้ากับพวกกินไพ่มันสูงด้วยกันนะ
ยอมแล้ว
ไป ไปแล้ว 3,000
ยังเสียหลายแท้ เอานี่ เอา ลงเงินเติมอีกนี่นะ บ่เสียแล้ว ลงเงินแล้ว
ขอบใจเด้อซัน
เออ
เออ ให้ไปนั่งกินเบียร์แซ่บๆ เด้อบักหล้าเด้อ
โดย
ขอบใจ
เอา ยก เอาน่ะ
ว่าแล้วจากไป
โอ้ มันก็ดีกับกูอยู่ซั่นน่ะ